สวัสดีครับชาวสองล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น MT ศูนย์เก้า gen 1 ครับ มาติดตั้ง quickshifter ของ BBK racing ของทางเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นไง
นี่ครับส่งงาน quickshifter MT ศูนย์เก้า ครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ เอามาอัปเดตใหม่ อันนี้ก็ใส่ระบบใหม่ไปให้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ตอนนี้อยู่ข้างถนนแล้ว
ตรงนี้จะเป็นการทดสอบเตะเกียร์ในรอบกลางนะครับ
ไปไกลแล้วอ่ะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นการทดสอบเตะเกียร์ในรอบปลายนะครับ
อุ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอเป็นไง ผ่านไหม โอเคป่ะ โอ ไม่มีกระตุก เออ เสียงโคตรได้อ่ะ ใส่ศูนย์เก้าอ่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
หากพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองทักมาสอบถามดูก่อนก็ได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับผม ระบบของเราไม่เหมือนใครแน่นอน ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ